นายพรานคนนี้เคยง้างธนูจะสังหารพระพุทธเจ้า พรานกุกุฏมิตรเขามีรักแรกพบกับธิดาเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ซึ่งนางเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมอยู่แล้ว เขาทั้งคู่อยู่กินด้วยกันจนมีลูกชาย7คน พอเข้าสู่วัยหนุ่มลูกทุกคนก็ได้แต่งงานกับสะใภ้ทั้ง7วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเห็นว่าทั้งนายพรานบุตรชายและสะใภ้มีอุปนิสัยที่จะได้ดวงตาเห็นธรรมจึงเสด็จไปที่กับดักบ่วงของนายพรานตั้งแต่เช้าตรู่เช้าวันนั้นนายพรานถือธนูไปตรวจบ่วงกับดักแต่ไม่เห็นสัตว์ติดกับดักของตนเองเลย เขาเห็นรอยเท้าของคนคนหนึ่งก็เดินตามไปพบกับพระพุทธเจ้าก็คิดจะสังหาร เพราะคิดว่าเป็นผู้ปล่อยสัตว์ของตนออกจากบ่วงไป เขาได้ง้างโก่งธนูขึ้นเตรียมยิง พระพุทธเจ้าก็ทำให้นายพรานค้างอยู่ในท่านั้นจะยิงก็ยิงไม่ได้ธิดาเศรษฐีให้ลูกชายทั้ง7ไปตามหานายพราน เพราะเห็นว่าสามีของตนหายไปนานผิดปกติ เมื่อทุกคนพบนายพรานก็เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นศัตรูของพ่อตนเอง จึงง้างธนูจะสังหาร แต่ทุกคนก็ถูกพุทธานุภาพยืนค้างท่าเดียวเหมือนกับพ่อธิดาเศรษฐีเห็นว่าทุกคนหายไปนานเกินไป ก็พาสะใภ้ทั้ง7ออกตามหา แล้วพบว่าทุกคนกำลังยืนง้างธนูจะยิงพระพุทธเจ้า ก็ร้องลั่นว่าพวกท่านอย่าสังหารบิดาเราจงทิ้งธนูโดยเร็ว แล้วขอให้บิดาเรายกโทษให้ พระพุทธเจ้าเห็นว่าจิตของพรานทุกคนอ่อนลงแล้ว จึงทำให้พวกเขาลดคันธนูลงได้ ทุกๆคนก็ได้ทำความเคารพพระพุทธเจ้า แล้วขอให้พระพุทธเจ้ายกโทษให้ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรมโปรดทุกคน เมื่อธรรมเทศนาจบลง จิตของนายพรานพร้อมทั้งบุตรและสะใภ้ทั้งหมดก็ต่างมีดวงตาเห็นธรรม ต่อมาในวันหนึ่ง เหล่าพระภิกษุต่างสงสัยกันว่าภรรยาของนายพรานผู้บรรลุโสดาบันอยู่แล้ว ยังเป็นผู้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำตามคำสามี หยิบอาวุธให้สามีไปทำงานได้อยู่อีกหรือ พระพุทธเจ้าตอบปัญหานี้ว่า พระโสดาบันย่อมไม่เป็นผู้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นางทำอย่างนั้นด้วยคิดเพียงว่าเราจะทำตามคำสามี ไม่ได้มีเจตนาอกุศลยื่นอาวุธเหล่านั้นไป เพื่อให้ไปทำการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นางจึงไม่ใช่ผู้ทำบาป